สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวปีกจอมพริ้วแห่งเบรนท์ฟอร์ดไบรอัน เอ็มบูโม ก่อนอื่นนะครับต้องขอพูดถึงผลงานของเบรนท์ฟอร์ดนัดเปิดสนามกันก่อนนะครับบอกว่าน้องใหม่ทีมนี้เนี่ยโอ้โหผลงานยอดเยี่ยมครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้2-0และประตูที่เซอร์กี้คานอสครับนักเตะของเบรนท์ฟอร์ดทำประตูได้นั้นเป็นประตูแรกในรอบ 27,110 วันเลยทีเดียวครับที่เบรนท์ฟอร์ดทีมนี้ทำประตูได้ในลีกสูงสุดของประเทศนะครับและอีกหนึ่งนักเตะของเบรนท์ฟอร์ดที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและก็เป็นผู้เล่นของอาร์เซนอลทั้งเกมคือไบรอัน เอ็มบูโมคนนี้ครับปีก่อนในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับเอ็มบูโมคนนี้ลงมาถึง49 เกมให้กับเบรนท์ฟอร์ดครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับทุกประตูไป18 ประตูเลยทีเดียวครับ8 ประตูแล้วก็อีก10 แอสซิสต์เขาป้อนให้กับเพื่อนๆยิงเยอะแยะมากมายสร้างสรรค์โอกาสได้ดีลากจี้ก็เก่งจนพาเบรนท์ฟอร์ดทีมนี้กลับมาสู่ลีกสูงสุดของประเทศในรอบ 74 ปีได้เลยทีเดียวนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมจะพารู้จักกับไบรอัน เอ็มบูโมคนนี้ครับเขาเกิดเมื่อ 7 สิงหาคมในปี 1999 นะครับเพิ่งจะอายุ 22 ปีไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ เขาเกิดที่อาวารองครับที่ประเทศฝรั่งเศสครับโดยครอบครัวของเขาเนี่ยอพยพย้ายถิ่นฐานมาจากแคเมรูนนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ฝรั่งเศสและเอ็มบูโมคนนี้เนี่ยก็ย้ายมาอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วก็เริ่มมีความหลงรักในกีฬาฟุตบอลนะครับผมโดยหน้าของเอ็มบูโมคนนี้ครับเข้าสู่อะคาเดมี่ของเซโออัลวานลองเนตั้งแต่อายุ 5 ขวบเศษๆครับแล้วก็ฝึกปรือไป 6 ปีจนได้รับการเจียระไนทักษะการลากเรือที่ยอดเยี่ยมจากนั้นครับทางด้านของไบรอันคนนี้เนี่ยย้ายไปอยู่กับ FC บูกองจอเลยนะฮะได้ 1 ปีเท่านั้นแล้วก็กลับไปอยู่กับเซโออัลวานลองเนอีก 1 ปีและจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ครับทำให้ไบรอันคนนี้ครับถูกทางชองมาร์คเฟอร์รองครับดึงตัวเข้ามาสู่ถิ่นสตาร์ดเดอะรอบเข้ามาครับโดยตอนนั้นเนี่ยย้ายมาอยู่กับทรัวซึ่งทรัวตอนนั้นเนี่ยอยู่ในลีกเดินนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นก้าวใหญ่มากๆของเขาเลยครับโดยไบรอันคนนี้ครับฝึกกับทีมเยาวชนของทรัวไป 3 ปีครับจนถูกทางชองรุยส์กาเซียครับดึงขึ้นมาเล่นในทีมสำรองให้กับทรัวเบแล้วก็เล่นไป 2 ฤดูกาลครับลงไป 33 เกมทำไปถึง 14 ประตูเลยทีเดียวและก็จบซีซั่น 2018 ถึง 2019 ครับนั่นของลุยอัลเมดาครับกุนซือชาวโปรตุเกสของทัวร์ในยุคนั้นเนี่ยดึงเขาขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในวัยเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นโดยปีนี้ครับทางด้านของไบรอันคนนี้ทำผลงานได้ดีครับ 11 ประตูจากการลงสนามไป 41 เกมครับและจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ทำให้ไปเข้าตาทีมดังในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างเบรนท์ฟอร์ดและเขาครับถูกดึงไปด้วยค่าตัว 6.5 ล้านยูโรครับย้ายมาพร้อมๆกับคริสเตียนนอร์กาดจากฟิออเรนติน่าครับเคนโอคอนเนอร์จากคีเบอร์เนียนนาธานเชฟเฟิร์ดนะครับจากสวอนซีซิตี้ รวมไปถึงนั่นของอีธานพินนอกจากบาสลีย์ดาวิดรายาจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์พอนทัสยานสันจากลีสยูไนเต็ดมาเทียสยานเซนจากเซลตาบีโกโจเอลบาเรเซียในลีกของโปแลนด์หรือจะเป็นแมตต์รอสเรฟจากโคเปนเฮเกนในลีกของเดนมาร์กนะครับผมภายใต้การนำทัพของโทมัสแฟรงก์กุนซือชาวเดนมาร์กในถิ่นของกริฟฟินพาร์คในตอนนั้นนะครับโดยหน้าของเอ็มบูโมคนนี้ครับใช้เวลาเพียงแค่6เกมครับในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็สามารถทำประตูแรกให้กับตัวเองได้แล้วนะครับในสีเสื้อของเบรนท์ฟอร์ดในเกมที่เปิดบ้านถล่มดาร์บี้เคาน์ตี้ไป3-0 และเขาก็กลายเป็นตัวหลักของเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่ปีแรกครับลงสนามไป47เกมทำไป16ประตูแล้วก็เป็น1ใน4นักเตะที่ยิงประตูแตะหลัก10ประตูของเบรนท์ฟอร์ดได้ในฤดูกาลนั้นรวมกับออลิเวอร์กิน26ประตูซาอิดเบลามา17ประตูและเขาคนนี้ครับทำไป16ประตูรวมไปถึงจอชดาซิวาทำไป10ประตูอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่านี่คือ4ผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนั้นครับและในฤดูกาลนั้นเองครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจบที่3ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพได้10ไปเพลย์ออฟนะครับแต่น่าเสียดายครับรอบชิงเพลย์ออฟนั้นแพ้ต่อฟูลแลมไป2-1ทำให้ปีต่อมาครับ2020ถึง2021ที่เพิ่งจะจบไปเนี่ยต้องพยายามอย่างเต็มที่ครับโทมัสแฟรงค์นั้นก็วาดไว้เลยครับว่าเอ้ยต้องเอาให้ได้เว้ยนะฮะฤดูกาลที่ผ่านมาครับในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ย ไบรอันคนนี้ครับลงไปถึง49เกมมีส่วนร่วมกับผู้ประตูของเบรนท์ฟอร์ดถึง18ประตูครับ8ประตูกับอีก10แอสซิสต์แล้วก็ประสานงานกับอีวานโทนี่ได้เป็นอย่างดีแล้วก็นักเตะคนอื่นๆของทีมทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับจนพาทีมทีมนี้ขึ้นสู่ศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จกลับมาสู่ลีกสูงสุดของประเทศในรอบ74 ปีได้แล้วนะครับผมและเขาก็ทำผลงานได้ดีครับในช่วงของปรีซีซั่นในการที่เบียดโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมหลอกผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นโอ้โหหลังหักกันไปตามๆกันแล้วก็ทำประตูได้1ประตูด้วยนะฮะในเกมที่เสมอกับแมนยูไป 2-2 ในเกมปรีซีซั่นที่ผ่านมานะครับผมและพอเปิดลีกมาฟอร์มของเอ็มบูโมคนนี้ฟอร์มดีเช่นเคยครับช่วยพาทีมเอาชนะอาร์เซนอลได้2-0 เก็บ3แต้มสำคัญได้ในนัดเปิดสนามเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าเอบูโมคนนี้เนี่ยจะเป็นริยาดมาเรส2จะเป็นนิวมาเรสหรือเปล่าถนัดซ้ายตัดเข้าในเก่งพอๆกันเลยเหมือนกันนะครับผมคิดเห็นยังไงกับไบรอันเอ็มบูโมคนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของปีกจอมพลิ้วแห่งเบรนท์ฟอร์ดไบรอันเอ็มบูโมเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่อง Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ